สวัสดีค่ะ ชาชาศิริลักษณ์เกษามูล iStudent 47 หลักสูตรสารสนเทศศาสตร์บัณฑิต ฝึกงานในตำแหน่ง Content Creator บริษัท EVEANDBOY ค่ะ เริ่มจากทักษะที่ได้เรียนรู้ก่อนเลยก็จะมีทักษะการตัดต่อว่าการตัดต่อใช้อะไรบ้าง ทักษะการถ่ายทำว่ามุมกล้องควรเป็นแบบไหน แล้วก็ทักษะการพากย์เสียงควรมีน้ำเสียงยังไง แล้วก็มีทักษะ communication ฝึกงานที่นี่ 5 เดือนนะคะ ก็จะได้มากกว่า 70 คลิปเลย ซึ่งก็เป็นจำนวนวันละ 1 คลิปนะคะ ต่อวัน แรกๆก็จะได้นิดหน่อย แต่ว่าพอหลังๆทำได้ก็จะได้ประมาณวันละ 1 คลิปเลย หลักๆก็จะเป็นทำรีวิว โปรโมชั่น แล้วก็คลิปสัมภาษณ์นะ ข้อโปรเจกต์ก็จะเป็นการผลิต digital content สำหรับแบรนด์เฮล่าซึ่งแบรนด์เฮล่าเป็นแบรนด์เครื่องสำอางที่ดังมากในเกาหลี แล้วก็มีช็อปที่เดียวที่ไทยก็คือเซ็นทรัลชิดลม แล้วก็ไม่มี beauty store ไหนนำเข้ามา เราก็เลยอยากสร้างการรับรู้แล้วก็ประชาสัมพันธ์สำหรับแบรนด์เฮล่าว่าจะมีวางขายแล้วนะที่EVEANDBOY ซึ่งผลิตออกมาได้ 3 คลิป ก็จะมีคลิปก่อนเปิดตัว ว่าจะขายวันไหน ขายที่ไหน แล้วก็คลิปที่ 2 ก็จะเป็นสัมภาษณ์ KOL เชิญเขาเข้ามาแล้วก็มาให้แนะนำสินค้าของเรา คลิปที่ 3 ก็จะเป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์ก็คือจะรีวิวลิปว่าสีเป็นยังไง รีวิว blush ว่าสีเป็นยังไง รีวิว cushion ว่าเนื้อเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้ค่ะ จะใช้โมดูลที่เรียนมาก็คือโมดูล DCC Digital Content Creation นะคะ น้องๆ น่าจะเคยเรียนไปแล้วแหละ เนาะ ถึงรุ่นน้องที่สนใจสาย Content Creator หรือว่าแนว Beauty หรือว่าอยากฝึกงานที่EVEANDBOY นะ บอกเลยว่าตัดต่อคลิปผ่านโทรศัพท์ 100%ก็พกหน้าตาดีๆ แล้วก็มีทักษะการตัดต่อก็จะดีมากค่ะ ซึ่งที่นี่ฝึกงานแบบพนักงานจริง ๆ เลย ก็จะได้ประสบการณ์แบบจุกๆ แล้วก็ได้มิตรภาพดีๆ กลับไปแน่นอน น้องๆ คนไหนอยากปรึกษาเพิ่มเติมทักมาที่ IG นี้ได้นะ ขึ้นไว้ให้เลย ติ๊งติ๊งติ๊ง